โอเคเขาชอบตัวนี้
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนั้นมันได้หน่อยเว้ย
ว่า ครับเด้อ
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
มีอย่างแน่แล้วมีอย่างแน่แล้วมียำมีก้อยมีต้มเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกแม่ละ
นี่มางานอันบุญครับ
ยังบอกเขาเรียกว่าสร้างประกันให้แขกยังบอกเอามาอีกแม่ละ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้มางานบุญครับเด้อ
เอามีจุมีจีได้
อยู่ดอนกออยู่ จังโมงครับ
ว่า
อันนี้เอามาไว้ทางนี้เด้อเอิ้นเอา ยื้อเอานะ
แซ่บๆครับเนี่ย มากินงานบุญครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไป นั่นคือได้ขอท้าว่ามันพี่น้อง เก่งมากเลยก้อยนะ เดี๋ยวจะก้อยอีกก้อยเอามาอีก เอาพี่น้องมันบ่มีซ่าดอก ว่าซ่าไม่อยากสลองนี่ได้เนาะ ที่ยังนะมานี่แม่
เพิ่นเอามาอย่างไง โอ้ยเข้าเด้จังนะ
เขาก็ยื่นมาแหละเออปั้นนึงแหละ เอามาเป็นปั้นก็ได้ตัวนี่เออ
มันยังมาดิโอ้ย
ก้อยเนื้อ
ถ่ายทอดสดอันนี้
นี่ทำเผานี่
เบิ่งเด้อ รับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ข้าวเหนียวฮ้อน
แซ่บพี่น้อง
เออยื้อเอาเพิ่นเป็นหยัง อันไหนบ่มีเอิ้นเอา
ดูดิ ของมักพ่อใหญ่นอนนาเด้อนี่ เป็นอย่างมันดังโพดครับ พ่อใหญ่นอนนากับภาคบ่เป็นดอก
บอกพักในอาจารย์หนึ่ง บอกแล้วมัน
แซ่บครับเนี่ย
มาซ่อน
พ่อใหญ่ก็กินมึงเด้อแซ่บบ่นี่
อร่อยมาก อาหารอร่อยอร่อย ถ่ายเอาได้ปากเลย
เห็นแล้วมาพากันนะ
แซ่บๆเด้อ พี่น้องเด้อ ยำวุ้นเส้นก็แซ่บครับ ต้มก็แซ่บก้อยก็แซ่บครับ
ก็คนละจำลายมือไปได้ เป็นบ้านบ่นั่นบอกเป็นผู้เขียน ซอง
แซ่บแซ่บแซ่บมามื้อนี้งานเนี่ย งานบุญเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่นานๆ พามางานบุญมื้อนี้
บุญหยังก็บอกเพิ่นได้ไหม
เอา บุญแจกข้าวได้เนาะ บุญแจกข้าว บุญแจกข้าว
นี่เห็นมันพูดเนี่ย
นี่ล่ะ มีซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้หัวมีบ้านคนนี้แหละ เอา ว่ามัน
อะไรแม่
เฮ้ย
โอ้เสียงมันที่เป็นอย่าง
บ่ได้แล้วผู้เดียว
หาแล้วก็เอาอยู่ดอก
ก้อยแซ่บครับ
เอาอีกคนหนึ่งสองคน
เออคนเสิร์ฟครับ
เจ้า เหลือยังบอกเด้อมีอันลวกว่าไงนะ
ใช้สลัดแก้วค่ะ แก้วตัว
เออจูเด้อนี่เด้อจูเด้อ
เอาด่ะ
เบื่อผู้ใด
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้แจวเฮียโอ้ย
อาดามอาดาม ซ่องพ่อใหญ่นอนนาเด้อ
อันยังก็
ซ่องพ่อใหญ่นอนนาเด้อ
จ้า
เท่าไหร่รถเด้อ
ห่วยแม่นบ่
บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ไลฟ์สด YouTube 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 ลง YouTube
แก้วมาแม่ เป็นเบียร์
บ่เป็นหยังลง YouTube นะ
แก้วบ่ แก้วจ้า ว่างบ่อยู่
นี่ ผู้ใหญ่บ้านบ้านนั้นดงกระพุงเด้อครับเด้อนี่
ได้แล้วผู้ใหญ่บ้านบ้าน
ผู้ใหญ่โบตันครับ
งาน
งาน พ่อเฒ่า
แจกข้าวหาพ่อเฒ่าแล้ว
งานพ่อเฒ่าแจก ข้าวหาพ่อเฒ่าเพิ่น
เจ้ากับป้าก็จะเพิ่งขาย
อ๋อ ภาคบ่เป็นเนาะ โอ้หลายแท้อันนี้
โอ้ย
โอ้พ่อใหญ่นอนนาสิบ่ ขับรถเมื่อได้บ่ปานนี้
มักแบบนี้ล่ะ มันเต็มกืนเต็มกืน
นี่กังเงิน
หลายโพดเลย
แก้ว แก้วน้ำผู้ใด
มึงใส่
แล้วจะเอาไหมครับ แก้วน้ำพระเจ้าเลย เอาไปเห็นก่อน
ยำกระแซ่บเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่แนวแซ่บๆเลยมื้อนี้
ขออันนั้นเนี่ย ขอแก้วเนี่ย
เขาเจ้าครับแก้วแก้วแก้วโอ้ยนั่นแหละจังไง เจ้าเบิ่งหลานเจ้าดูได้ยินมาขอเขาเจ้าแนวไหน
แก้ว เฒ่าไปไหนเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แก้วเขาได้บ่
เบิ่งๆครับ
บักลากินแน่นี่ไปใส่พญายามไปใส่
ลังเอาจนได้เนาะ
จุไหมเฮ้ยเฮ้ยไปจุ จุน้ำพญายทัก
บ่
อันนี้ เอามามีผู้จูอยู่เออ
จุกๆครับ เนี่ยช่องพ่อใหญ่นอนนาเด้อเนี่ย
บ่เห็นไหน
ฮะ
ไปบ้านอยู่ไหน
ช่องพ่อใหญ่นอนนา
มา
ฮะ หน้าบ้าน
เอาไหมเฮ้ย
ฮะ
ให้คลิป
เออ
ได้จักคลิปแล้ว ได้สิ
บ่ YouTube
เก่าล่ะก็คลิปก็ยูทูบอันเดียวกัน
เออคลิปเดียว
ได้เงินหรอบ่
บ่ นั่นเฮ็ดไปซื่อๆ
เฮ็ดตามพร้อมกันว่า
เฮ็ดมักม่วน
<laughs> ที่มักม่วนเนาะ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ม่วนเนาะ
เพราะว่ามีแต่เฮามาครับ
เห็นทั่วโลกได้นี่
เออ สร้างมันแหละมันแซ่บเนาะ
เบียร์บ่
ตัวเอาเบียร์บ่
พอ พอแล้ว พอแล้ว ไปหาเยี่ยวก่อน